อืม มื้อนี้สุกเต็มต้นเลยจ้ะ มื้อนี้สุกหลายคัก อืม โอ้ มีหลายจ้ะ อืม อืมสุกเต็มต้นเลยมื้อนี้เนาะ อันน่ะ เต็มเลยจ้ะ อืมเบิ่งอืม อืม เต็มเลยจ้ะนี่ อืมมื้อนี้สุก เยอะแยะเลยจ้ะมื้อนี้ มีไม่ต้องห่วงมีเยอะแยะเลย อืมดู อืม อืม อันนี้มีหลายคักจ้ะมื้อนี้ เต็มเลยจ้ะโอ้ ฝั่งนี้มีหน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ ปลาพุ่นน่ะหน่วยน้อยๆนึง นี่พ่อได้รุ่นอยู่ นี่หน่วยใหญ่คัก แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่บ่ได้มาเก็บ ฟ้าวไปเฮ็ดงาน เต็มอยู่จ้ะ พี่น้องมาเริ่มเก็บบ่ได้เอาอันขาตั้งกล้องมากะสิ ภาพสิไหวๆเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ อากาศนี่ร้อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยปีนี้ ดินแตกระแหงหมดแล้ว หน่วยใดสุกๆมันสิหล่อนออกง่ายๆดอกพี่น้อง อันนี้บ่สุกดีปานใด โอ้ยแดดนี่ร้อนคัก สิได้กันแนมเห็นเนาะมันแดงเนาะ คนบ่รอดสายตานกดอก สีแดงสดใสคัก อืมบ่สุกดีปานใด ฮ้อนฮ้อนพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ นี่จ้ะ นี่นี่อยู่เทิงๆนี่ก็มีอีกหน่อยนึง นี่นี่นี่ โอ้ยสุกเต็มที่ลูกนี่ขอกินกันเด้อ อืม อร่อย อันนี้หน่วยใหญ่คักเนาะ แดดจ้าแดดทำไมร้อนจัง มันร้อนสมกับ มันสมกับเป็นฤดูดูร้อนแท้เนาะ อุ้ยเนาะ พี่น้อง พี่น้องป้องไป แดดยังมาโคตรแดดโคตรโพ่บักโม่บักแตงแท้ ตาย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 ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนบ่บรรยะบรรยังให้ผู้ใดเลยตัวนี้ เฮ้ย ซ้อมหมอ หน่วยราชบุรีก็จนว่า ฮ้อนวือๆอยู่ คันสิมาเก็บตอนแลงก็ ย้านบ่ยั่งนกพี่น้องเอ้ย ต้องแย่งนกกิน เฮาปลูกก็สร้างละแต่ว่ามันเป็นอาหารนก <laughs> เฮาแย่งนกกินพะนะ ต้องแย่งกันกับนกนะจ๊ะ เบิดไปเบิดไป ไปเบิดไปหน่วยแดงๆเบิดไป พูนอยู่ข้างในพุ่น แนมเห็นบ่พี่น้องเพิ่น ตาข้อยก็ดีกันเนาะนี่เนาะนี่นะ นั่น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  อืมโอ้ยังบ่สุกปานใดนี่นี่นี่ แดงดีสุกๆนี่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  ร่อนออกดีๆนี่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  สิไปพักไว้ซะก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปแช่ในตู้เย็นเนาะจ้ะแต่ว่าตอนมันสิลวกเนาะ โอ้ยเอามาตากแดดอยู่พี่พี่น้อง เอาเอาเขาหุ้มก่อน หุ้มใส่ดีเขาหุ้มใส่ดี วางไว้กันเด้อ เดี๋ยวสิมาเอา อืม ยัง รอหน่อยก่อน นี่ส้วมนี่ส้วมนี่ ส้วมนี่ส้วมนี่ คันยาบ่บ่เอ่อขุดออกมันก็สิหลายกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ มันต้องเอ่อต้นต้นของปีนี้อ่ะมันสิบ่ทันได้เป็นเนาะจ้ะเนาะมันเป็นเอ่อต้นของปีที่แล้วเนาะมันสิเป็นหน่วยดี สุกแล้วมันสีแดงใสๆบ่นึงดอกนะจ๊ะ นี่ซุ่มนี่แม่นเบิดเลยนี่ โอ้ยอันนี้ก็บ่ทันสุกปานใดไว้ก่อน อื้อมื้อนี้ได้หลาย อืมบ่ทันได้สุกติ ร่อนออกนะ อืมยังไม่สุกดีใช่ไหม แต่ลูกนั้นนะคงสุกแล้วล่ะ นี่ แดงหุนๆเลย อืม อืมกินซะเลย มาแอบเป็น สุกอย่างเต็มที่เลยเนี่ย กินกันอืมมันสิเละ อืม อร่อยมากหมดแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปเบิ่งปลานั่น ปลานั่นเป็นขี้นกแท้ๆมันเล็กน้อยๆเนาะ โอ้ยฮ้อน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  หมดไป หมดแล้วมันสุกๆไปแล้ว ตามมืออื่นเนาะโอ้อยู่ใต้ๆกันนี่อีกพี่น้องพะนะ สุกมากๆสุกเกิน สุกไปเลย โทรศัพท์ข่อยฮ้อนวือๆพี่น้อง ไปไปโทรศัพท์สิพังก่อน ราสเบอร์รี่สิไปเฮ็ดหยังกินดีพี่น้อง ชีสเค้กน้ำผลไม้แยม หรือว่าสิแช่เฮ็ดมาเชดอเนี่ยหรือสิแช่เย็นกินเล่นๆซื่อๆ หรือสิแช่ช่องฟรีซไว้แต่เฮ็ดขนมปีหน้า โอ้ย บอกบ่ถูกเนาะ มันบ่มีเวลาสิเฮ็ดดอกพี่น้องตอนนี้ขอตัวไปอาบน้ำก่อนร้อนคักร้อนแน่